ถึงมากเลยเสียงที่คุ้นเคยเนี่ย ดังดังอยู่แบบนี้ทุกวันเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game EZ Thailand กันนั่นเองนะครับผมก็ในส่วนวันนี้ ผมก็จะมาเล่นเกม The Battle Cat นั่นเองนะครับผมซึ่งห่างหายกันไปโคตรนานเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่า ไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างง่ายๆเลยครับผม เชื่อไม่เชื่อดูจาก user rank ดิไม่ไม่ค่อยขยับไปนะผมว่า ผมเล่นคือเล่นไม่เล่นแต่ว่าไม่บ่อย อืมจะจะเห็นอาหารแมวกับ เออแบบบัตรอะเหลืออยู่ประมาณสักพักนึงก็คือผมมาเอาของตอนช่วงเช้าแล้วก็ หาวับไปเลย แล้วพอมันแจ้งเตือนแบบว่า แบบว่ามันแบบไปหาเหมืองเสร็จผมก็แบบ เออกลับมา ก็ในส่วนของวันเนี้ยผม อืม <laughs> ด่านใหม่มาแล้ว โอเค ตัดไปตอนที่ว่าไอ้ผมเล่นด่านนี้เสร็จเลยกัน เดี๋ยวผมจะตัดเข้าประเด็นหลักเลยดีกว่า โหเสียงเพลงเท่จัง เฮ้ยเฮ้ย search search อีกแล้ว โอ้โอ้ยากนะเนี่ย เดี๋ยวละ ค่อยว่ากันค่อยว่ากันอันนี้ หนึ่งชั่วโมง แหมผมทำคลิปเสร็จคงไม่ถึงชั่วโมงหรอก มั้ง ก็ในส่วนของวันนี้เราจะมาตาลุยในส่วนของเจ้าแมวปลาดิกกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ได้เคลียร์ไปแล้วแหละเมื่อ เมื่อวันนี้แหละ ประมาณสัก ตีตีตีหนึ่งอะตีหนึ่งตีสองประมาณนั้น หรือเท่าไหร่วะ นี่คือทีมที่ผมเอาไปซึ่ง บอกให้เลยนะ มีรายละเอียดก๊อปปี้มาจากคุณแคทอาร์มี่แบบสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เออ แต่ว่า ผมจะแตกต่างนิดหน่อยก็คือผมจะใช้เจ้าแมวตัวนี้แทนนะครับผมไอ้ นี่ เออไอมูฮอกแคทอะนะผมผมไม่ได้ใช้แบบไอร่าง ร่างร่างแรกร่างสองนะผม จะใช้เป็นร่างสามเพราะว่ามันประหยัดเงินกว่าเยอะเลย ซึ่ง คือผมก็ไม่ได้ไปศึกษาอะไรมามากหรอกไม่รู้ว่ามันลด status อะไรไปบ้างถึงไม่ต้องลดเงินซะเหลือจากเจ็ดสิบห้าไปสี่สิบห้าเนาะอืม แล้วก็เออเจ้า ไอแมวเนี่ยเรียกอะไรนะ โบกี้เออเนาะ แล้วก็แมวแฮมเบอร์เกอร์ ไอ <laughs> โอ้ลืมลืมหมดแล้ว Jurassic Cat นะครับผมไซบอร์ก Cameraman ราเมงบามุดร่างสอง แล้วก็ยูรุนนะยูรุนนี่จะเอา จะเอาร่างสองร่างสามมาก็ได้ร่างแรกผมไม่ไม่ค่อยการันตีความชนะสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ก็ตุยเย่อะไรก็ คือไม่รอด ก็ในส่วนของด่านนี้ต้องเอามิชิวไปเยอะพอสมควรอยู่เนาะเพราะว่า เออมันแบบ คือบอสอะมันออกมาแบบ เขาเรียกว่า mini boss เพราะว่ามันมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมันออกมาเรื่อยๆนะ ซึ่ง item ที่ผมจะเอาไปก็คือมี ซี พี ยู Cat Dish Cat แล้วก็ Sniper โอเค let's go แต่ทีนี้มันจะมีฮิปโปที่เป็นฮิปโปเหล็กอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่ง นั่นแหละสาเหตุที่ต้องเอาตัว critical มา อืม ซึ่งวิธีการเล่นผมจะเล่นแบบคล้ายๆกับคุณแค่ดัมมี่เลยแต่ว่าช่วงหลังๆ ตอนที่ว่า ไอตัว เอ่อ ไอฮิปโปฮิปซูเปอร์ฮิปโปเหล็กมันมาผมก็จะแบบ เอ่อใช้ ซี พี ยู เปิดเลยนะผมไม่มีคำว่าแบบปิดนะเออ นี่ก็เป็นวิธีผมนะ แต่ว่า คืออาจจะประหลาดนิดหน่อยแล้วก็เสียเงินนิดหน่อยด้วยไม่นิดหน่อยเยอะเลย แล้วก็แบบ ใช้ได้วิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับผมก็ คล้ายๆกันแต่ว่าแค่ดัดแปลงนิดหน่อย คือตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเอาวิธีของคุณแคทเดอะกาแล็กซี่มานะแต่ว่า ทำไมผมเลื่อนหานะหาไม่เจอ คือผมจำได้ว่าแน่นอนว่าผมเคยดูแน่นอนแต่ว่า ผมอาจจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตอนช่วงไหน ผมก็เลยแบบ ไปพึ่งคุณแคทอาร์มี่แล้วก็เจอมา ตามมันอ่ะ อืมเอาไม่โดนใช่ไหมเนี่ย บามุดอีกตีไม่โดนใช่ไหม บามุด เฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจร่มๆเอาไว้มันใกล้บามุดมากตอนนี้ยูรุนผลักหน่อย ผลักหน่อยยูรุน เออ จะสวยไม่สวยเนี่ย ตายเออเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยมันดันมันดันมันดันมาแล้ว มันดันมันเริ่มดันมันเริ่มดัน มันเริ่มดัน มันเริ่มดันมันเริ่มดันแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเอ้ยบามุด บามุดด็อกแบ็กไปแล้วหนึ่งครั้ง เอ้ยยูรุนยูรุนน็อกด้วยโอ้ ตายกันเลยทีเดียว เอ้ยคือแบบผมผมลุ้นมากเลยนะว่าบามุดจะตายไหมเมื่อกี้เนาะ ก็น่ากลัวอยู่ โอเค ฝีมือก็ไม่ได้ตกมากหรอกกับการสแปมน่ะ หรือเปล่าวะ โอเคตายแล้วหนึ่งตัว เนี่ยผมจะเรียกว่า mini boss นะผมเพราะว่าเนี่ยดูมันออกมาไม่รู้กี่ตัวเหมือนไอไอเมนิกโรสแคทอะเออใช่ ก็แบบ มันคือถ้ามันออกมามากกว่าหนึ่งตัวมันก็ไม่ใช่บอสแต่มันน่าจะเป็น mini boss แล้วก็บอสตัวใหญ่มีไหมไม่มันก็เป็นบอสอะไรคือกึ่งบอสอะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มาตัวมันมันไม่ได้มาตัวเดียวเออ เฮ้ยทำไมมาเยอะจังวะ เฮ้ยใจเย็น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 เย็นใจร่มๆเราคุยกันได้เพื่อนเราคุยกันได้ โอ้ อู้ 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 โคตรเยอะ ป่ามุดป่ามุดไม่รอดแน่เลย รอดไม่รอดไหม เออสวย มาเงินตันผมก็ปล่อยไปเลย ไม่ต้องรอให้ไอ้ ที่โปรเหล็กมาก็ได้เออผมรวย เนาะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมิชิมันมาไม่ทันอ่ะ เฮ้ย บามุดบามุดใจเย็นเพื่อจะเพิ่งรีบตายนะ โอเคบามุดตัวที่สองจะออกมาแล้ว อืมจูราสสิกสวยคลิแรงมากจูราสสิกนะครับผมของผมวัน ผมเอาไปมันทั้งเอ่อ damage แล้วก็ critical เต็มอืม อ่ะบามุดตัวแรกไปบามุดตัวที่สองกำลังมา ยูรุนไปแล้วใช่ไหม เออไปแล้ว เฮ้ยเงินร่อยหรอเงินร่อยหรอ เงินเริ่มมีอาการร่อยหรอ ท้าทาย ผมท้าทายตัวเองอยู่ มาท้าทายอำนาจมืดนะ เฮ้ย เฮ้ยแต่บอสพวกนี้มัน drop เงินน้อยมากนะผมว่า ตัวละเท่าไหร่ตัวละร้อยไหมเนี่ย มันเหมือนในนั้นไอ้ Killer Cat อ่ะเออ Killer Cat นี่ตัวละเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้น่าจะตัวละร้อยอ่ะ อ่าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ทำไมตอนเล่นเองมันผ่านวะทำไมตอนอัดคลิปมันไม่ผ่าน โผนอตเล่นอะไรอยู่เนี่ย อี ไว้ อะ เฮ้ยคลี่หน่อยคลี่หน่อยเพื่อนคลี่หน่อย คลี่หน่อย เฮ้ bro คลี่หน่อย critical หน่อย ไม่ใช่ฝั่งมันคลี่ฝั่งเราสิ ไอ้เจริญสิก นี่ ไอ้ คลี่จระสิกคลี่ เออนั่นแหละ Let's go ไปไปไป ไป โอ้ นี่ไม่หยุดใจพักหายใจสักนิดนึงหน่อย มาละ ชุดต่อไปมาแล้ว เออ เออให้พักหายใจสักเออสองวิก็ดีนะ เหมือนมันมามันแบบมันไม่อยากให้ผมหยุดหายใจเลย ยูรุนมันมีข้อดีอยู่นะคือมันไม่ได้ตีช้าเหมือนบามุดนะ damage น้อยกว่าแน่นอน มา โอเคเงินเริ่มกลับมา อ่าเรียบร้อยเงินกลับมาแล้ว แล้วมันก็กลับมาแล้ว <sighs> สองวิ ตามสัญญา เออ ถ้ามันเริ่มเต็มๆแล้วผมก็เริ่มวางมือนะผมก็ไม่ได้คลิกช่วยมันนะ ก็วางมือแล้ว เฮ้ยใจเย็นพักพวกใจเย็นพักพวก คือวางมือนะแต่ไม่ได้ออกไปทำอย่างอื่นนะต้องดูหน้าจออยู่ด้วยเผื่อเกมมันเป็นอะไรขึ้นมา โอ้ออกมาเยอะมากเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น แปดพัน แปดหมื่นแปดหมื่น แปดหมื่นฐานแปดหมื่น ไอ้ ไอ้เออสวย แปดหมื่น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  อ่าเรียบร้อย โอเคแล้วครับผมก็ในส่วนของเจ้า เจ้าแมวปลาเด็กในร่างที่สามนะครับผมหรือ Li'l Island Cat นั่นเองเนาะ เขาอ่านว่า Island หรือ Island นะผมก็ เออ อ่ะ ก็ตามที่เข้าใจก็คือ Island ที่แปลว่าเกาะแหละเออ Island ไม่รู้เออช่างมัน ก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะมีการ ทำเอ่อ critical แล้วก็ตีไป single attack นั่นเองนะครับผมเอ่อมีเอ่อ strong against ต่อท่าสีแดงนั่นเองนะครับผม ซึ่งใช้เงินเรียกพันสองร้อยซึ่ง ผมว่ามัน ก็มันก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบ Story of the Legend นะที่ว่ามันให้ใช้สีดไอสีดาบอะมันได้ใช้ special กับ rare ใช่ไหม ผมว่าเอาจูราสสิกไปมันน่าจะคุ้มกว่านะ ไอตัวนี้ก็ ผมก็ไม่ได้อัพอะไรมันมากนะ เพราะว่าเอาไว้ดูเล่นเฉยๆอืม ก็ในส่วนของคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ถึกใช้ได้นะเนี่ย ไม่ไหวอี ไอ้ cat อะ cat แบบแมวเริ่มต้นอะของผมอะยังผ่านในด่านนี้ได้เลย เออ